กุศล ธรรมา อกุศล ธรรมาอัพยากตาธรรม สุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัม
ปโย
ตาธรรมา อทุกขมสุขายเวทนายสัม
ปโยธาธรรม
มาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปาก
ธรร
มธรรมาอุปาเทนุปาทานิยาธรรมาอนุปาเทนุปาทา
นิยา
ธรรมาอนุปาเทนานุปาทานิยาธรรมาสังกิเลสสัง
กิเล
สิกาธรรมังอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมังอสังกิเลส สังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมังอวิตากวิจารมัต
ตา
ธรรมังอวิตากาวิจาราธรรมาปิติสังคตาธรรม สุขาสังคตาธรรมังอุเบกขาสังคตาธรรมาทัสสเนนะปะหาตาภา
ธรรมา
ภาวนายปะหาตาภาธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปะหาตาภาธรรม
มา
ทัสสเนนะปะหาตาภเหตุกาธรรมาภาวนาย
มหา
ตาภเหตุกาธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนาย
หาตา
ภเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมังอปัจจยคาม
นิโน
ธรรมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขา
ธรรมา
อเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรม
มา
มหาคตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปริตารัม
มานา
ธรรมามหาคตารัมม นาธัมมาอัปปมาณารัม
มนา
ธัมมาหินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัม มาเมชาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตา
ธัมมา
อนิยตาธัมมามัคคารัมมนาธัมมามัคคเหตุกาธัม มัคคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนา
ธัมมา
อุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอนาคตาธัม อติตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนา
ธัมมา
อนาคตารัมมนาธัมมาอาชาตาธัมมาปหิทาธัม
อาจาร
ตปหิทาธัมมาอาชาตารัมมนาธัมมาปหิทารัม
มนา
ธัมมาอาชาตปหิทารัมมนาธัมมาสนิทัสสนสัม
ปฏิภา
ธัมมาอนิทัสสนสัพปฏิฆาธัมมาอนิทัสสนาปฏิฆาธัมมาเหตุปัจจโย
อารัม
มนาปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจ
จโย
สังชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจ
จโย
อุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจ
จโย
อาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจ
จโย
อาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมรรคปัจ
จโย
สัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนาทิปัจ
จโย
เวคตปัจจโยอเวคตปัจจโยนิโรธปัจจโยนิพพานะปัจจโย